อืม นิ่งพ่อแน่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 อันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวใจเย็น
<laughs> ก็ธรรมดาครับ ก็มีระแวงบ้างแหละครับช้างตกมันนะครับ เราก็ไม่ถือสา ครับผมพบกับเราครับ ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบครับผม สวัสดีคุณน้าปอด
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้พามาหา หนุ่ม หนุ่มหลิวตัวหัว หนุ่มโลวัย กี่ปี สามสิบเท่าไหร่ สามสิบหน่อยๆนี่ครับ ก็พลายหลิวตัวหัวนะครับ เอฟ ซี ก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่อยู่แดนไกลด้วยนะครับ ก็พามา เยี่ยมพลายหลิวตัวหัวนะครับ เออ ช่วงนี้ อยู่ในช่วงจำศีลนะครับ
จะมาหามาพบมาตั้งแต่เน็ตกัน
ตกมัน ก็บรรยากาศตรงนี้นี่ดีมากเลยนะครับนี่บรรยากาศเหมาะสำหรับช้าง ตกมันมากๆเลยนะครับ เอฟ ซี เพราะว่าบรรยากาศดีนะครับ เงียบสงัด สวัสดีคุณนะ ครับผม ก็ กี่เดือนแล้วนี่ อ๋อจะสามเดือนแล้วนะครับ ก็ ก็ที่เห็นนี่คือ เรากำลังร่อ
ไกลนะ
ล่อไปให้กินฝั่งนู้นนะครับ เอฟ ซี เพราะว่าน้าปอดเขาจะกวาดมูลฝั่งนี้นะครับ ครับฝั่งนู้นไปนู้น ก็คุณ คุณน้าผู้หญิง ล่อให้กินกล้วยฝั่งนู้นนะครับ ก็ฝนตก หลายวันก็แฉะหน่อยนะครับ เอฟ ซี ก็แกมีโรงอยู่เนาะ มีโรงอยู่นะครับแต่ว่า คือเวลาตกมันนี่มัดในโรงไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้คนผ่านไป
ครับเพราะว่าโรงของพลายหลิวนี่อยู่ติดกับถนนนะครับ เวลาคนเดินไปเดินผ่านไปผ่านมานี่ เดี๋ยวจะเกิดอาการหงุดหงิด ก็เลยพามา
รอจำถึงอยู่นี่
จำศีลอยู่ หลังบ้านครับ แต่ก็อยู่นี่บรรยากาศดีนะครับ เอฟ ซี บรรยากาศดีมากเลยนะครับ ผมอยากให้เห็นนะครับ ก็ดูสิครับ นี่ครับ ก็ล่ม ตอนบ่ายกี่โมงบ่ายโมงบ่ายสอง เที่ยงก็ล่มเลยเนาะใช่ไหม
ไม่
ประมาณบ่ายโมง
ถึงแดดก็ไม่เป็นไร
ครับผม
มีน้ำให้เล่น
อ๋อ
น้ำ
ก็โดนโดนแดดบ้างก็ไม่เป็นไรครับมีน้ำเป็นอ่างเลยนะครับ
โดนแดดแล้วดี
แข็งแรง
น้ำมันก็ออก
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ครับ
ถ้าฝนตกเนี่ย ไม่ออก
อ๋อถ้าร้อนยิ่งดี
ร้อนดี
ยิ่งร้อนยิ่งดีนะครับ อืม ปกติแล้วเขาจะตกกี่กี่กี่เดือนดี
เดือนพฤศจิกาก็หยุดแล้ว
อืม ก็นานเหมือนกันนะครับนะ
นานนะ
สี่ห้าเดือน ประมาณสี่ห้าเดือนนู่นนะครับ
เพราะช้างให้กินสมบูรณ์
กินเต็มที่
เต็มที่
ครับผมกินเต็มที่ เต็มที่เต็มที่นะครับ
นิ่งพ่อแน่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 อันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวใจเย็น
<laughs> ก็ธรรมดาครับ ก็มีระแวงบ้างแหละครับช้างตกมันนะครับ เราก็ไม่ถือสา ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับอยู่เฉยๆนิ่งๆครับนิ่งๆไว้ครับ ประสบณปอนนี้ประสบการณ์เยอะครับ ดูครับ เราก็จะทำนิ่งๆไว้นะครับ สายตาของแกนี่ก็จะชำเลืองมองเหมือนกันนะครับ นี่ครับ ก็จะมีชำเลืองมองเหมือนกันนะครับ โอ้ ออกแรงเหมือนกันนะครับนี่นึกว่าออกเบาๆ
ต้องพูดว่าต้องรอเด้อให้มาพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวให้งานก่อน
คุณน้าก็ ถือว่าเขาเชื่ออยู่นะครับนี่เชื่อคุณน้านะครับ มาแล้ว
มาเลยลูกพี่
โอ้โห
น้ำประปาแตก
ลึงครับ ก็ที่เห็นเราใส่โซ่สองขานี่เพื่อป้องกันอันตรายนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ เพื่อศึกษา และให้ความรู้เรื่องช้างตกมันเนาะ
ครับ
ที่เราใส่โซ่นี่เพื่อ
เพื่อ
เซฟทุกอย่างนะครับ
save save ตัวเองอย่าให้มันเดินเร็ว
ครับผม
คือเราให้มันเดินช้าเพราะเราทำอะไรมัน มันง่าย
คือเวลาเขาจะมานี่ช้าหน่อย
ช้าจะไล่เราก็ไล่ไม่ทันหรอก
อืม <laughs> อย่าให้ไล่เลยครับ ไม่เอาดีกว่า ครับ
save ตัวเองไว้ดีกว่าช้างตกมันไม่รู้เจ้าของหรอก
ครับ แต่ผมว่า เนื้อตัวลดไหม ผมว่าลดหน่อยเนาะ
รถรถ ส่วนมากช้างตกมันไม่ค่อยกินหญ้าเท่าไหร่หรอก
อ๋อ นี่ครับ เอฟ ซี ดูสิครับ โยกคือ ดูครับ นี่ครับปฏิกิริยาโพงนี่ตึงตลอดเลยนะครับ ดูโพงสิครับ เออ ก็พลายหลิวนี่ เป็นช้างที่ พอดีนะครับ สมส่วนนะครับ ไม่สูงไม่ใหญ่ ไม่สูง ไม่เตี้ยพอดีครับ ก็ความสูงน่าจะได้อยู่ประมาณสองเมตรห้าสิบ ครับผม ก็ก่อนจะตกมัน ก็น่าจะ น้ำหนักก็ได้อยู่ประมาณสามตันห้าได้ไหม
สามตันสามสามสามหนึ่ง
สามหนึ่งอ๋อ สามหนึ่ง
เต็มที่
ก็ดูออกแรงเหมือนกันเนาะ แต่งานนี่ใหญ่มากเลยนะครับ เอฟ ซี ใหญ่นะครับ ก็ปกติแล้ว ใช้เข้า ก็ได้ใช่ไหมหรือว่ายังไง
ไหน
เฉพาะเวลาเก็บมูลนะเก็บขี้นะ
เก็บมูล ให้ไป
ต้องล่อ
ล่อทางนู้นคนหนึ่งเก็บทางนี้เก็บนี้เสร็จก็
อ๋อ
ล่อทางนี้ฮะแล้วไปเก็บทางนู้น
อ๋อต้องล่อนะครับ
เก็บคนละข้าง ทำ
คือคือเวลาปกติแล้วเขามีอารมณ์หงุดหงิดของเขาไหม
มี
ส่วนมากจะช่วงไหนครับอารมณ์ของเขา
ช่วงตรงนั้นนี่แหละ
ช่วงบ่ายๆแล้วช่วงถึงเที่ยงหรือยังไง
มันแล้วแต่เป็นบางวัน
ถ้าเวลาเขาหงุดหงิดเขาทำอะไร
ถ้างูปุ๊บเราดูหู ดูโพง
หูกางตลอด
ใช่
โพงนี่ตึงตลอดเลย
เราก็ ใช่เราต้องหนีก่อน
อ๋อ
คือเราไม่อยากให้กระโดดใส่เรา
อ๋อคือรู้รู้แล้ว
ใช่
คือตรีคือเขาเตรียมเตรียมแล้วใช่ไหมอ๋อ
ถ้า ใช่ถ้าเป็นนักมวยก็คู่เอกแหละ
ชกกันบ่อย
ชกกันไป
ชกกันบ่อยชกกันบ่อย แต่สายตานี่ถ้าผมเดินอย่างนี้นะครับนี่เขาก็จะจ้องผมนะครับ เห็นไหมนะครับ เอฟ ซี สายตาจ้องเลยนะครับถ้าผมเดินนะครับ ก็
แต่ตกมันขรึม ไม่แสดงอาการ
ถือว่าเป็น ผู้ชายรักสันโดษ
ใช่
รักสันโดษ
คือ
สุขุมสุขุม
สุขุมมาก
สุขุมมากเลยนะครับ เป็นช้างที่ค่อนข้างที่จะนิ่งๆนิ่งๆครับ
นิ่ง
นิ่งมากเลยนะ แต่ดูๆแล้วก็ตกมันแบบนิ่งๆมากเลยนะครับ <laughs> คลึ้มมากเนาะคลึ้มๆน่ากลัว
เรียกว่าเสือหน้าขรึม
<laughs> เสือ เสือเขาเรียกว่าเสือยิ้มยาก
ขรึม
เสือยิ้มยากนะครับพลายหลิวนี่ โอเคครับผมก็วันนี้ พามาดู อัปเดตอาการของพลายหลิวเตอหัวนะครับก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ขอขอให้หายไวๆ
ยัง มันไม่หายไวนะเพราะยังไม่ถึงกำหนดเขาเลย
<laughs> ครับผมก็สำหรับทริปนี้อย่าลืมติดตามกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ช่องกวยอาเจียง พลายแก้วศักใบด้วยนะครับวิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพันมายาวนานครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีพลายหลิวเตอหัว